อ่ะ ค่ะพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่ 8 วันพุธที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2568 เนาะค่ะ เซียนอำเภอน้ำโสมหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แม่ครัวก็สิให้เบิ่งหลายๆ อาจารย์งวดที่ผ่านมาว่าหั่นเนาะค่ะ แม่ครัวพารวยหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลุดเด้อว่าหั่น หลุด หลุด อ่ะ หลุดเฮากะว่าหลุด เดินเฮากะว่าเดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลุงละนะเมตินี่กะหลุดค่ะพี่น้อง หลุดคือกัน เพราะว่าเลขออก 204 609 609 46 นี่ค่ะพี่น้อง เลขงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 6 งวดที่ผ่านมา หลุดของลุง ของคนสายใหม่นี่ก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพชรเมืองจันทน์ เข้าวินตัวพี่น้อง เข้าชุดวินแต่จับคู่บ่เข้า ของเพชรเมืองจันทน์ เข้า 46 ล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับของเพชรเมืองจันทน์เนาะค่ะ แล้วก็เซียนลูกแฝด งวดที่ผ่านมาเข้าตัววิ่ง เลขออก 46 เข้าแต่ตัววิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เซียนพิษณุโลก เข้าแต่ตัวแล่นคือกัน พี่น้อง เข้าแต่ตัวแล่นคือกัน ให้ 63 ออก 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวพารวยบ่ โอ้ ฮานอยตัวนี้ อ้าว อันนี้ก็ฮานอยตัวนี้ <laughs> ขอโทษขออภัย จับฮานอยค่ะพี่น้อง จับฮานอยมีฮอดเซียนลูกแฝด แล้วก็คนสายใหม่ของลุงละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวพารวย อันนี้ก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพชรเมืองจันทน์เข้าตัววินเนาะค่ะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้คือบ่เห็นเพชรเมืองจันทน์ เซียนอำเภอน้ำโสมงวดที่ผ่านมากะหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ หลุดเฮากะว่าหลุด เดินเฮากะว่าเดิน หลุดเฮากะเล่นใหม่ เดินเฮากะเล่นใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาติดตามกัน เซียนอำเภอน้ำโสมเตรียมเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวนี่สิสรุปพร้อมกันครั้งเดียว สี่อาจารย์ถึงห้าอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่ 8 มกราคม 68 เซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 จับคู่มี 46 47 56 57 66 แล้วก็ 67 อ่ะ พี่น้องเขียนแล้วแม่นบ่ ของเซียนอำเภอน้ำโสมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นมาเบิ่งของ อ่ะ คนสายใหม่มาค่ะ เอาเข้าหอดใส่เซียนอำเภอน้ำโสมแล้วก็มาเบิ่ง ลาวปลดหนี้พารวย วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 อ้าว 6 กับ 7 นี่คือหลายแท้เนาะ จับคู่มี 61 62 63 71 72 73 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับลาวปลดหนี้พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งคนสายใหม่บัดนี้ ลุงละ วงเล็บลุงละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่าง 6 จับคู่มี 26 60 37 สามคู่เน้นๆ กลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนสายใหม่ วงเล็บลุงละเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนฉายาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอา วิ่งรูดบนไว้เด้อพี่น้อง ล่างไว้คือ 6 เม็ดเดียว จับคู่ก็มี 26 60 37 เอา แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แต่ละอาจารย์แม่ครัวสิให้อยู่ในคลิปเดียวกัน ซ้ำสรุปคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สรุปคลิปครั้งเดียว ของลาวพัฒนามื้อนี้ เซียนลูกแฝดบาดนี้ งวดที่ผ่านมาเซียนลูกแฝดเข้าตัวรูดตัววิ่ง 4 เนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้มาอีกแล้วบนล่าง 6 กับ 8 จับคู่มี 86 58 80 26 60 69 กัน 20 ตัวเน้นตัวหนักมี 86 กับ 20 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนลูกแฝด อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับแต่ละอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิงแม่ครัวพารวยบัดนี้ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 จับคู่มี 68 89 80 79 60 70 99 แล้วก็ 87 อ่ะ ชุดวินมี 8 9 0 6 7 เด้อพี่น้องเด้อ ชุดวินบนล่าง เอา บ่มักที่แม่ครัวจับให้ เอาอยู่ในวินได้พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับแต่ละอาจารย์ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้แคปหน้าจอแต่ละอาจารย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สรุปครั้งเดียว เซียนลูกแฝดและลาวปลดหนี้พารวย อ่ะ สรุปแคปหน้าจอไว้พี่น้อง สรุปครั้งเดียวเลยเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาตัวใดส้นกัน ตัวใดเด่นใส่กัน เฮาเอามาแคปหน้าจอแล้วก็มาเบิ่งใส่กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วมาเบิ่งของไผ เซียนอำเภอน้ำโสมกับคนสายใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับลาวมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ คนสายใหม่วงเล็บลุงละกับเซียนอำเภอน้ำโสม ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนอำเภอน้ำโสมก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาและ คนสายใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ตัวเลขก็บ่หลายหางหลายคู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอกับของแม่ครัวไว้พร้อมค่ะพี่น้อง วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 จับคู่กับตัวเลขกับใกล้ๆ กันบ่ไกลกันจักเม็ดพี่น้อง สูสีกัน อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาสำหรับตัวเลขของลาวพัฒนามื้อนี้ ให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาก่อนสิไปได้เลขใหญ่ก็ให้ได้เลขลาวก่อนละมื้อนี้เนาะพี่น้อง อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ